สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี เป็นกระเป๋าสะพายอยู่ข้างหลังบอกเลยว่าโคตรเท่ของมันต้องมีนะคะ พี่แป้งจะพาไปเลยค่ะ แมพนี้นะคะ แมพ Tommy Play นะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิม กด subscribe กดติดตามกระดิ่งกันไว้นะคะ
Okay.
เพราะบอกเลยว่ามันจะมีมาเรื่อยๆ รอดูเลย ว้าว เมื่อเราเข้าแมพมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกตรงสีฟ้าๆตรงนี้นะ แล้วน้องๆก็กดไปเลยจ้า เราก็จะไปในที่ของเขานั่นเอง บอกเลยว่าเขาอัปเดตใหม่มาเนี่ย บอกเลยว่าแมปเขาสวยขึ้นเยอะมาก มีอะไรใหม่ๆเต็มเลย อยากรู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ กดติดตามพี่แป้งไว้เลยนะ นี่ถ้าน้องๆมาเกิดตรงพี่นะคะ แนะนำว่าให้วิ่งตามพี่แป้งมาเลย นี่ วิ่งมาเลยจ้า นี่ มันจะมีตรงนี้นะคะ ใหญ่ๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปรับกระเป๋านะ บอกเลยว่าแค่วิ่งไปแล้วไปหามันเจอ ก็ได้ของแล้ว นี่วิ่งตามมันเลย เดี๋ยวเรานะคะจะกระโดดลงข้างล่าง แบบนี้นะคะ ก็วิ่ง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 ว้าว แล้วเราก็มาเลยตรงนี้ เราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนกันไปเลยจ้า เพื่อเราจะขึ้นไปข้างบนเนาะโอเค วิ่งตามมันเลย เราจะเห็นก้อนเมฆนะคะน้องๆ เรานะคะ ก็กระโดดขึ้นก้อนเมฆตรงนี้เลยจ้ำไปเลยจ้า นี่เราก็กระโดดขึ้นมาต่อนะคะ ตามพี่แป้งมาเลย นี่เลยค่ะ กระโดดมานะคะ อย่าหลงทางเด้อ ดูให้จบเด้อ นี่ เราจะหันหลังมานะคะ นี่เราเห็นไหมข้างบนเนี่ย เราสามารถเก็บได้นะคะน้องๆ เสียงพี่แป้งไปแล้ว ขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้หากเสียงแหบเสียงแห้งนิดนึงนะคะ ยังไม่สบายยังไม่หายนะคะ นี่วิ่งมาข้างบนเลย จะมีตัวสีเหลืองๆเนี่ยยืนอยู่นะคะ ตีลังกาอยู่ข้างบนดาดฟ้านี่เองนะคะ เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ ของที่เราจะได้ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายอยู่ข้างหลังนะ บอกเลยว่าเท่มาก นะ นี่เราขึ้นแล้วนะคะ รับของฟรีไปแล้วนะคะ มุมล่างขวาเหมือนเดิม จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ว้าว เราได้มาแล้วจริงๆด้วย บอกเลยว่าเท่มาก เดี๋ยวพี่แป้งจะใส่ให้ดู แต่มันบังนิดหน่อยนะคะ พอแป้งใส่นะคะ มันก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้นั่นเอง ว้าว สวยมากจริงๆ บอกเลยว่าสายฟรีต้องชอบแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้นะคะหากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ พี่แป้งไม่สบายนะ หากเสียงไม่ดีขออภัยด้วยเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ